สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับเซลจิ๋วคือเก่าเด้อค่ะ ก็อยู่ที่ร้านรถไถมือสองศรีสะเกษหรือว่าประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองค่ะ อยู่ติดถนน 220 ค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา แวะเบิ่งได้ค่ะ บ่ซื้อบ่ว่ากันค่ะ แวะมาชมมาลองมาขับ มาถามรายละเอียดได้เลยค่ะ ขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นหลังคาสีส้มๆ ค่ะ ร้าน 3A อะไหล่ค่ะ เปิดขายอะไหล่นำเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจแวะมาได้ค่ะ อะไหล่คูโบต้ายันม่าร์ก็มีค่ะ ก็จะพามาเบิ่งรถไถหน้าร้าน ว่ามีรุ่นใดแน่ค่ะ อันนี้คันนี้ก็ B2140 อยู่ในราคา 145,000 บาทค่ะ 145,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้น ดันดินหน้า บวกผานหลังค่ะ คันนี้เดิมๆ ค่ะ ขายตามสภาพค่ะ แข้งข้างหลังค่ะ ผานน้อยๆ รุ่นน้อยๆ นะ ฮักเขาลองอ้อยค่ะ ไว้ไถเล่นๆ ไถนาเล่นๆ เมื่อยกะพัก 47 HP คันนี้อยู่ 385,000 บาท 385,000 บาท เล่มทะเบียนพร้อม ปี 57 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ดันดินหน้าบวกผานหลังค่ะ ดันดินหน้าบวกผานหลัง ปรับสภาพให้ใหม่พร้อมใช้งานเลยเด้อค่ะ เอาไปลงไฮ่ลงนาได้เลยค่ะ เนี่ย เบาะเอี่ยมๆ เลย ผานข้างหลังเป็น 246 เฮฟวี่พลัส เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ลองมาขับมาไถได้เลยจ้ะ มีหม่อนให้ไถ มีหม่อนให้ลองไถค่ะ ลองมาดันดินเบิ่งได้เลยค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักสอบถามมาได้เด้อค่ะ หรือว่าโทรมาได้ค่ะ คันนี้ L50 ค่ะ ผู้ใดที่สอบถามเข้ามาหลายๆ ว่ามีรุ่น L50 บ่ มื้อนี้มีเข้าแล้วเด้อค่ะ อยู่ในราคา 445,000 บาท 445,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ดันดินหน้าบวกผานหลังเลยค่ะ เดิมๆ เลยค่ะ เอามาได้ 2-3 มื้อยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย แค่ล้างแล้วก็เอามาจอด ใส่แต่กระจกใหม่ให้ค่ะ ดันดินหน้า เครื่องดีเกียร์ดีอยู่เด้อค่ะ ผานโครงใหญ่ 246 เฮฟวี่พลัสคือกัน ผานพรวนแบบใหญ่ ข้างหลังก็แห้งดีอยู่ค่ะ แห้งสะอาดสะอ้าน เดิมๆ เลยค่ะ ราคาหันครึ่ง 36 คันนี้ติดมัดจำแล้ว แต่ว่าเฮาก็มี 36 แรงเข้าใหม่อยู่ประมาณ ในร้านอยู่ประมาณ 2-3 คันค่ะ ก็อยู่ราวๆ ราคา 200,000 กลางๆ ค่ะ 240,000 250,000 ลองแวะเข้ามาเบิ่งได้จ้ะ 39 แรงคันนี้อยู่ 39 ยันม่าร์อยู่ในราคา 225,000 บาท 225,000 บาทค่ะ ยางดีทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี ลองมาขับเบิ่งได้จ้า อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าบวกผานหลังค่ะ แล้วก็ M5000 คันนี้ คุ้มอีหลี M5000 คันนี้คุ้มสุดคุ้ม เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นค่ะ เนี่ย ยางใหม่ๆ งามๆ เลยค่ะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้น หลังคาก็เปลี่ยนให้ใหม่อยู่ 265,000 บาท 265,000 บาทค่ะ อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าบวกผานหลังค่ะ เครื่องยังนิ่มๆ แน่นๆ อยู่เลยค่ะ มาลองมาขับเบิ่งได้ค่ะ บอกเลยว่าคุ้มแฮง เพราะว่าคันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยจ้ะ นี่ข้างหลัง ผานหลังของ M5000 ผู้ใดสนใจรุ่นใดคันใดก็ทักสอบถามเข้ามาได้ หรือว่าสิแวะมาเบิ่งอยู่ที่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สนใจติดต่อ 0932294370 หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้ค่ะ ที่เบอร์นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ